อืม
สบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดี เอฟ ซี เบอร์ทุกฐานเด้อ พบพ่อกับซอกแม่น้องแก้มบุ๋ม <laughs> ตื่นคนอ้วนพี่น้องเอ้ย นี่คนอ้วนมันไปใส่อะไรคนอ้วนผูหน้าห้าวไปสั่ง
สบายดีป่าลุง อ้วนมาเด้อ
บักอ้วนไปไปไปป้าสิจิ้มพุ้ยไป ตอนนี้กำลังมาจิ้มพุ้ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาจิ้มไปแล้วรอบหนึ่งแล้วเฮา
ไปคิด
มาพักผ่อนกินน้ำเมื่อยแห้งปะลุง
อ้วน
ก็เลยพักผ่อนกินน้ำกินในก่อนเนาะโอ้ลูกก็ได้อีดำ เฮ็ดหยังอะนะ
สบายดีป่าลุง
เฮาห้องเพิ่นอีดำพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นดำแห้งแห้ง
แม่มักเด้อ
ดำแห้งจังเลยปะลูกหลาปะปะ
มา
กิเกกับจักพายทงอีหยัง
อ้วนมามาอ้วนให้ทงอันนี้แล้วทงกินน้ำนี่แล้ว
ทงตุงน่ะ
ฮะ
คันหัวปะลุง
เดี๋ยวไป ลงลงกูสิลงมึงก่อน
ไปมันสิแดดไปลูก
อ่ะลงลงดี
สบายดีพี่น้องมาใส่ปุ๋ยน้ำกันเด้อป้าลุงตอนนี้กำลังใส่เฮาเป็นคนจิ้มให้เด็กๆเนาะ งามมาพี่ร้อย
สบายดีป่าลุง ใส่พุ้ยป่าลุง อ้วน อ้วนก็ใส่ป่าลุงเลย ใส่อ้วน
รับมารับมา
น้องบอย น้องหมูอ้วน น้องหมูอ้วน อ้ายบักคิวอ้ายให้คิวว่อน
อ้วนเนาะ
เป็นอ้ายไอคิวบ่นี่อ้วน
ไหนเนาะจ้าจ้า
ห้อยมาขอห้อยมา
โอเคฮะ เดี๋ยวก่อน เอาเป็นคนซักป่าลูกไงที่เปิดเป็นคนใส่มันจังไวเนาะ พิกกี้ น้องบอยอ้วก เราขนมต้มเพิ่นเพิ่นนี่แหละ ต้นเฮาใส่แล้วนะว่า
ใส่เร็วแล้วแล้วใส่เลย
ทางมาพี่ดู
แล้วก็ไปเอาผู้แม่แม่แม่
นางซะเมื่อยปะลุง เหือย่อยเหือย่าง อ้วนเมื่อยบ่อ้วน ฮะ เมื่อยบ่ มันขี้ไข้ในคอนะเริ่มออกแล้ว
สบายดีป่าลุง เมื่อยแห้ง
มันก็คือแนวนี้แหละปะลุงเอ้ยคันบ่ใส่ปุ๋ยก็โอ้ยยันบ่เป็นหัวน้ำบ้านน้ำเมืองก็อยู่ เบิ่งปลูกแต่โดนแล้วยังเล็งติ่งเล็งติ่งอยู่เนาะ ยังบ่ใหญ่อยู่ เฮาว่าใส่มันแล้วมื้อนี้สิแล้วหรือบ่แหละ บ่แล้วก็เมื่อยฮอดไสแล้วก็ยา
มืออื่นจังสิ
โอ้สิจิ้มแต่ปุ๋ยนาก็ยังบ่ได้ดำ
มือก็จังดำ
นายังบ่ได้ดำน้ำหมูเลยป้าลุงเอ้ยตอนนี้ก็ยังจิ้มปุ๋ยอุคลุกอยู่เนาะ
คือผู้ชาย
ฮะ ใส่ทางไหนล่ะ
ที่นี่คือผู้ชายจ้ะ
ฮะ
นี่
ใส่แต่บ่แม่นบ่หั่นน่ะ คมนั่นน่ะ
ถือได้ตีน
น้ำปักบ่
โบถือได้ตีนตอนฉลองผู้เจ้าจะถือ
เออมันขะโหลยตอนนั้นยังบ่ได้เศร้าอยู่บ่ลูก
อืม
โอ้ ตีนนางขะโหลยพี่น้องเอ้ย ยังบ่ได้เศร้าอยู่ไม่ทางนี่แหละ ทางใหม่ได้เลย
เป็นไง
ไม่ทางตีน ตอนนั้นก็ล้มใส่รถไถแล้วก็ตีนขะโหลย
เล่นเป็นขอเลยแม่
มันเป็นขออยู่คือดูกป่งนี่วะ มันสิบ่เจ็บป่ะซะ กิกกี้สู่ชีวิตพี่น้องเอ้ย หญ้าหลายปลาลุงเอ้ย ฝนก็คือสิตกเรื่อย กิกกี้เพิ่นเมื่อยเพิ่นนางซะเมื่อย เหงื่อย่อยเหงื่อย่าง พอเป็นคนซักลูกเป็นคนใส่ ลงคลิปสะคลิปสวยก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ย ตอนนี้ก็ยังหน้าเวียกหน้างานเนาะ <coughs> สำเนีก็ได้ใส่ลายป้าลุงใส่ลายคู่เพราะว่า ยอมใส่เนาะ ใส่คุ้มละสิบกว่าเม็ดห้ากระเบิดพุยสอบหนึ่งใส่สามมื้อ มันตายไปเลย
โดย มันสิเป็นอยู่ได้นี่
ผมน้ำมัดกับสูงๆเนี่ยลูก มันห่อน
เมื่อย
ดินก็ตายมันเดือดมันเลือดอยู่ปะลุงเอ้ยลูกกิ๊กๆพันเมื่อย ก็เจ้าจิ้มเจ้าก็ใส่ไปน้ำรดให้กี้นางพักผ่อนเนี่ย จิ้มใส่จิ้มใส่ไปแล้วนะ มันเมื่อยมันว่ะ หมวกเมียกับใส่เนาะแต่ละคนโลกกับพร เฮ็ดเวียกสัมผู้ใหญ่พี่น้องปีนี้แล้วเพิ่นสิได้ดำนา สิดำเป็นหรือบ่ว่าเนาะ
เป็น
ทั้งดำทั้งมัดกะเลยแม่สิฮัดให้มัดกะเลยปีนี้ ใหญ่เลย โอ้ พอไว้พอไว้ปลาลุงเลย เดือดแห้งเดือดแห้ง ฉันสิเป็นลมเลย เสียงสาวเฮา ทางขับทีบ เหนื่อยแห้งพี่น้องจ้า โอ้เด็กน้อยก็มาหาลิ้นไม้บักเด้อบักเด้อยู่แถวนี้ เบิ่ง อย่าคิดไปแดดไรกี้มันแดด
มาเอาแน่ ดีเด้อเอาใหม่
อืม บ่เคยหูเคยเห็นแดดแห้งอะไรเราปลาลุง
แม่ไปถ่าย ใช่
แดดจะจะเป็นลมอยู่แล้ว หายใส่พุ้ยผัดเมื่อยโอ้ย ประมาลินอยู่นี่ มาหาเหล็กนี่ป้าลุงเลย โอ้
สอง สาม
ว้า
อ๋อโอเค ผู้โดยสารอยู่ด้วย เตรียมอึ่ง เกิดอะไร
เมื่อยแห้งป้าลุง ร้อยบักข้อนี่นี่เบิดแล้วลูก
บักมิ้นเลยเอิญดอก
ไผก็ ไผเอิ้นนะวัน
มาเพ
นักไหลเด้
กูอยู่เพ
สู้สู้มาแรกลงสอนบ่สู้อ้วน
เออ
นี่แย่งปากกี้กามานี่
สอนอยู่ใช่แม่
ได้พายหลุมนี่
เพมากับ
อันสอน
อ้วนไปแม่
น้ำมองให้หน้าทิศพายเห็นดิ
อ้วน โอ้เผ็ดไก่จะกิน
มันแดด
ลืม กูลืมกูลืม
ป้าแมงขี้หน้าก็หลายหลายพี่น้องเว้ย หลังจากขึ้นมาพี่น้องสภาพ
ไอ้กี้
เมื่อยแห้ง อืมจะสิเป็นลมป่าลุงไอ้แดดอะไรโล
ได้บ่ คุณหัวหน้า
คิดงอสิดำหน้ามืออื่นมือฮื้อเด้อโอ้ยบ่ได้บ่ได้เมื่อย
กูเห็ดขากะลีได้
จักสิเฮ็ดแบบใด
สามสี่ห้า ออกนะแม่บุ๋ม ดูนะ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ลิ้นไม้บักเด้อแต่ข้าวมันยังน้อยก็ลิ้นไม้บักเด้อ
บุ๋ม
จะคิดไปไกลลายน้องแดด
ว้า ย่าเลย
เออย่างบูป่าอย่าค่ะ
เอามาได้ไก่เอามาได้ไก่
อืม
ไปเอามาใหม่ไปเอาลูกมาใหม่
ป้าแดดแดด
บุ๋มเออมึงเห็นมันมันเคยโคอีบุ๋มเลย เห็นปะ
อืมเคยครบแล้วนะนี่ ละ ละ อย่าเฮ็ด
นอนบุ๋ม
ละเอ้ย ละ อีละ <laughs> อะไรปาลุงคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องแก้มบุ๋มคลิปต่อไป สบายดี
สบายดีป่ะลุง